ที่วัดป่าดงหนองตาลครับบ้านขมิ้นตำบลกุดสะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบหกครับ ภาพบรรยากาศ วันนี้นะครับ สาธุชนมาทำบุญ มากมายเลยนะครับที่จอดรถ เต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นวันหยุด ให้ทำบุญเข้าพรรษานะครับผม จะมีนักเสี่ยงโชคนะครับนักเสี่ยงโชคแผงขายลอตเตอรี่ ออกวันนี้ด้วยนะครับวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเพราะพรุ่งนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา มีโรงทานนะครับ ทางวัดมีโรงทานวัดป่า ดงหนองตาลนะครับบ้านขมิ้น โรงทานนะครับ โรงทานอาหารแจกฟรี ขอน้ำจะขวดนะครับ ขอบคุณ
ครับ ก็ขอสาธุบุญกับ ญาติโยมคุณพ่อคุณแม่ต่างสายบุญสายทานทุกๆสายครับวันนี้ที่หลั่งไหลเข้ามา เดินทางวัดป่าดงหนองตาลของเรานะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ
วัดป่าดงหนองตาล บ้านขมิ้นตำบลกุดสะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ท่านมาด้วยแรงศรัทธา นะครับ
กับภาพบรรยากาศ
ท่านมาด้วยแรงศรัทธาในศาสนา
สดๆณเวลานี้
ศรัทธาเดียวก็อยู่ได้ยาก
วัน
ท่านศรัทธาด้วยแรงศรัทธาเป็นสถานที่ณแห่งนี้
อาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ก็กราบ อนุโมทนากับทุกๆท่านด้วยนะครับ
เก็บภาพให้ พี่น้องนะครับได้ชม
ครับเมื่อท่านมาถึงนะครับวัดป่าดงตาลแล้วนะครับ
เผื่อมีโอกาส ผ่านไปผ่านมาทางนี้นะครับ
ขอให้ท่าน มีความสุขมีความเจริญมีโชคมีลาภนะครับทุกท่านนะครับ
แวะมานมัสการสักการะ หลวงพ่อองค์ใหญ่ทางฝั่งนู้นนะครับ
ท่านสามารถทำบุญนะครับ
เป็นวัด
โดยการบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
ที่มีพระพุทธรูปโบราณนะครับปางนาคปก
เพื่อจะได้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมด้วยสักการะบูชาพระพ่อพระแม่กว่าหนึ่งพันปีครับญาติโยมทั้งหลายหรือสาธุชนทุกท่านครับเมื่อท่านมาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วเมื่อท่านมีโอกาสนะครับท่านก็
คนที่เกิดวันเสาร์ครับ ก็เป็นตำนาน เกี่ยวกับพญานาคอีกแห่งหนึ่งนะครับผม คนเยอะมาก